สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ วันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวณัฐประภัส อนันทนชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่ สิบ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานและบูรณาการทำงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ตามนโยบายของกระทรวงและสอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดสุพรรณบุรี ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัด ศาลากลางจังหวัด โดยมีนางจารุณี เขมะรังสี แรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางสาววันดีจันทวงศ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมสัมมนาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย สร้างความภูมิใจสู่การพัฒนา จังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้ภาคส่วนต่างๆ ได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และปลูกจิตสำนึกให้ทุกคนรัก และภูมิใจในความเป็นไทย ตลอดจนการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ณ หอประชุม มหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน
และในระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ศูนย์ปฏิบัติการด้านแรงงานสัมพันธ์ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อติดตามผลการดำเนินงานด้านแรงงานสัมพันธ์ ในกลุ่มพื้นที่จังหวัดภาคกลาง สิบหก จังหวัด ณ ห้องกาหลง ผึ้งหวาน รีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ ห้า ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อหารือข้อราชการ และกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวณปภัส อนันทนาชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการร่วมตรวจบูรณาการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว ผู้หลบหนีเข้าเมืองและการค้ามนุษย์ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน กรอมน และตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ในพื้นที่อำเภอหนองหญ้าไซจำนวน สาม แห่ง ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้ชี้แจงให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และแนะนำให้นายจ้างปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุข ดี เอ็ม เอช ที ที อย่างเคร่งครัด และในเวลา สิบนาฬิกา นางลุงทองสมบัติเจริญ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจ ซี เอส อาร์ จังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่ สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานขับเคลื่อนการส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคม ณ ห้องประชุมขุนแผนศาลากลางจังหวัด โดยมีนายนพฤทธิ์สิริโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายกนกศักดิ์ศรีจำปี และนางสาววันดีจันทวงศ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันจังหวัด และเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ดำเนินการตรวจหาสารเสพติดตามโครงการจัดทำระบบมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการมยสจำนวนหนึ่งแห่งในพื้นที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมกลุ่มย่อย เพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนา และโครงการสำคัญให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดและค่าเป้าหมาย กำหนดแนวทางการพัฒนา การส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพบุคลากร เครือข่าย บูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงาน ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ กสลคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
กสลคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน